สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พลองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เรามาดูพืชอีกหนึ่งชนิดครับของพี่พรนะครับเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินเช่นเคยครับนะครับมาดูก่อนเลยครับมาดูก่อนเลยนี่นะครับโอ้โห สวยงามพระราม8ครับมาพบกับพี่พรอีกรอบหนึ่งครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่พรผักชีของพี่พรเนี่ยเก็บครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกปลูกกี่ไร่ของพี่พร
ตอนนี้ที่เก็บเกี่ยวอยู่5ไร่ครับ
5 ไร่
ครับ
นะครับ5 ไร่
ครับ
ก็คือผักชีมีอายุ
45 วัน
45 วันนะครับ45
ครับ
วันเนี่ยใช้อะไรบ้างครับ
ก็มีใช้ 4T มีใช้แบ็ค
โฟทีกับแบ็ค2 อย่างเป็นหลัก
ครับ หลักๆนะครับ เป็นหลักครับ
แยกฉีดเนาะ
แยกฉีด ก็
แน่นอน
4T ก็ฉีดตอนเช้า แบ็คก็ฉีดตอนเย็น ครับ
แล้วมีโรคแมลงอะไรรบกวนไหม
อันนี้ไม่เจอเลย เนี่ยครับ ด้วย
โอ้โหสวยงามมาก ผักชีที่เราเห็นเนี่ยกลิ่นเนี่ยผมนั่งอยู่ผมได้กลิ่นผมหอมมากเลยผมบอกตรงๆนะเพราะว่าผักชี
ครับ
เวลาซื้อมาเนี่ย
ครับ
บอกได้เลยว่าพอกินแล้วมันไม่ได้รสชาติผักชีอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เคมีกันแต่แปลงนี้ใช้เคมีไหม
ไม่ มีเคมีครับ
ไม่มีเคมีเลย
ครับ
ขออนุญาตสวยๆแบบนี้พี่พรฉีดพ่นไปประมาณกี่ครั้ง
ฉีดไป4ครั้งครับ
4 ครั้ง
ครับ เป็นฉีดด้วย 4T 4ครั้ง
ครับ
แล้วก็ฉีดแบ็ค4ครั้ง
อย่างละ4 ครั้ง
ครับ อย่างละ4ครั้ง
โอ้โหประหยัดไหมครับเอาจริงๆเลย
ก็ ผมว่าผมยังไม่หมดถุงเลยนะ ยังไม่หมดซองเลยนะ
ครับ5 ไร่เนี่ยหมดโฟทีไปกี่ซอง
ยังไม่หมดซองเลยครับ
ยังไม่หมดซอง
ยังไม่หมดซองเลย
ครับแสดงว่าใช้ได้ต่อนะครับแล้วแบล็กหมดไปกี่ขวด
ครับ แบ็คหมดไป200ซีซี
200 ซีซีจาก 1,000 ซีซีขวดเดียวเนี่ยนะโอ้ได้อีก5
ครับ
รอบครับได้อีก4 รอบ
ครับ
นะฮะออกประหยัดขึ้นมากเลยตอนนี้คนงานกำลังทำอะไรครับ
ครับ กำลัง คัดผักชีอยู่ครับ
คัดผักชีอยู่นะครับ
ครับ ก็เอาใบที่ใบเลี้ยงใบอะไรคัดออก
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับ
ครับ ครับ
เอาใจช่วยครับแต่แน่นอนผลลัพธ์ของพี่พรได้เรียบร้อยแล้วในส่วนของผักชี
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ในส่วนของว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่นะ
ครับ
5 ไร่ผักชีแต่คิดว่าเป็นเงินเป็นทองแน่นอนเพราะ 4T ของเรายิ่งใช้ยิ่งเป็นเงินเป็นทอง
ครับ ครับ
วันนี้ผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่พรมากครับแชร์ให้เราฟัง2เรื่องเลยทั้งพริกและก็ผักชีมีปลูกอะไรอีกครับนอกจากพริกกับผักชีพี่พร
ก็ มีมะละกอครับ
มะละกอ
ครับ
ที่เราเห็นต้นเล็กๆเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ก็ใช้ 4T เหมือนกัน
ตัวนี้ใช้แบ็ค 4T ครับ
ซึ่งกำลั
กำลังครับ
งโต
กำลังโตครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามดูบอกได้เลยว่ามาสวนนี้มีทั้งพริก มีทั้งผักชีมีทั้งมะละกอนะครับถือว่าเป็น เกษตรรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนจริงๆวันนี้เอาใจช่วยขอให้พี่พรได้ผลลัพธ์ที่ดีเป็นเงินเป็นทองผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ